ที่สวนสัตว์นครราชสีมาได้จัดพิธีสู่ขอหมูมะนาวฮิปโปแคระสาวที่เป็นสะใภ้หมูตุ๋นพี่ชายของหมูเด้งที่สวนสัตว์เขาเขียวจังหวัดชลบุรีโดยมีนายธนชนเคนสิงห์ผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาและนายณรงค์วิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนำขบวนขันหมากสินสอดอย่างยิ่งใหญ่และเพิ่มสีสันด้วยการจัดโฉนดที่ดินสวนสัตว์เงินทองสินสอดซึ่งเป็นเงินทองจำลองนำมาสู่ขอเจ้าสาวแบบทุ่มสุดตัวโดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความชื่นมื่นพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสวนสัตว์เข้าร่วมในพิธีรวมทั้งยังมีเยาวชนนักเรียนเข้ามาชมกันอย่างคึกคัก โดยสวนสัตว์นครราชสีมามีแผนแลกเปลี่ยนฮิปโปแคระกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวและสวนสัตว์เชียงใหม่เพื่อเป็นการอนุรักษ์วิจัยและเพาะพันธุ์ขยายฮิปโปแคระทางสวนสัตว์นครราชสีมาจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมส่งมอบต้อนรับฮิปโปแคระจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวและสวนสัตว์เชียงใหม่ภายใต้ชื่อกิจกรรมส่งตัวเจ้าสาวโคราชหมูมะนาวไปหาผู้บ่าวหมูตุ๋นและรับขวัญคู่บ่าวสาวเข้าบ้านผู้สาวหมูกรอบผู้บ่าวหมูขนุนสู่เรือนหอสวนสัตว์นครราชสีมา เจ้าสาวหมูมะนาวเป็นฮิปโปแคระวัย 12 ปีซึ่งทางสวนสัตว์นครราชสีมาเตรียมจะจัดส่งให้สวนสัตว์เขาเขียวเพื่อไปเป็นเจ้าสาวของหมูตุ๋นวัย 5 ปีและอีกคู่คือขนุนฮิปโปแคระวัย 21 ปีที่นำมาจากสวนสัตว์เชียงใหม่มาจับเข้าคู่กับหมูกรอบฮิปโปวัย 17 ปีจากสวนสัตว์เขาเขียวเพื่อนำมาสร้างครอบครัวใหม่ไว้ที่สวนสัตว์นครราชสีมาจากนี้คงจะต้องมาลุ้นกันต่อว่าทั้งสองครอบครัวนั้นใครจะมีสมาชิกใหม่ก่อนกัน
ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เรา จะสร้างอาณาจักรฮิปโปแคระขึ้นมาอีกอาณาจักรแห่งหนึ่งนะครับ ก็คือใน สายภาคอีสานเนี่ยมีอยู่3สวนสัตว์ด้วยกัน3สวนสัตว์นี้ต่างก็มีฮิปโปแคระแต่เผอิญว่าอีกสายหนึ่งเนี่ยมาทางอาณาจักรเขาเขียว สายมาจากเขาเขียวก็คือสายจากสิงคโปร์ส่วนของเรานี่เป็นสายที่มาจากทางยุโรปคือสวิตเซอร์แลนด์และเยอรมัน เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะให้ต้นพันธุ์ใหม่กำเนิดขึ้นที่สายอีสานของเราด้วยนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่เขามี น้องฮิปโปแคระที่เป็นสาวรุ่นอยู่เนี่ยซึ่ง ยังไม่มีคู่ นะครับก็คือหมูกรอบนะครับแต่เผอิญเราเนี่ยโคราชเนี่ยมีแต่ เพศเมียก็คือน้องมะนาวกับแม่โคราชเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปดึงไอ้หนุ่มเนี่ยซึ่งเคยอยู่โคราชเนี่ยกลับคืนมา อยู่โคราชเพื่อมารอสาวหมูกรอบ นะครับแล้วก็ส่งตัวเจ้าสาวมะนาวไปเป็นเจ้าสาวของหมูตุ๋นก็คือหมูตุ๋นจะเป็นพี่ของหมูเด้งเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการสลับ สายตระกูลใหม่ของฮิปโปแคระขึ้นมาใหม่นะครับเราก็หวังว่า อีกไม่นานนะครับถ้าทั้งสองคู่เนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แล้วเขาคงได้เบบีขึ้นมาได้ทายาทขึ้นมาใหม่อีกรอบนึงนะครับซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่ดีของสวนสัตว์โคราชและก็สายอีสานด้วยครับ
สินสอดวันนี้ที่เขานำมาเรามีความพอใจไหมครับ
โอ้ วันนี้เราทุ่มเต็มที่เลยทุ่มหมดตัวเลยครับ ที่ดินนะครับโฉนดตรงนี้ไร่ละ4 ล้านนี่ก็545 ไร่นี่ยกให้กับ พี่หมูตุ๋นไปนะครับพี่หมู ยกให้หมูกรอบไปนะครับโทษทียกให้หมูกรอบไป แล้วก็เงินทองนี่ก็ทองพันชั่ง นะครับ เงินสดอีกนี่เบิกหมดธนาคารเลยนะครับ วันนี้ธนาคารปิดทำการว่าเราเบิกมาหมดเลยนะครับก็เป็นสินสอดให้กับเจ้าสาวหมูกรอบนะครับ เต็มที่เลยครับ
เราก็มาสู่ขอนะครับ น้องหมูมะนาวนะครับ ไปให้พี่หมูตุ๋นนะครับที่เขาเขียวนะครับ โดยสินสอดของเราเนี่ยที่นำมาให้กับ ทางสวนสัตว์โคราชเนี่ยก็เป็นน้องหมูกรอบนะครับ น้องหมูกรอบก็จะมาสร้างครอบครัวใหม่ที่ สวนสัตว์โคราช โดยเจ้าบ่าวของหมูกรอบก็เป็นหมูตุ๋นตอนนี้ก็กำลังขิงกันอยู่ว่าใครจะได้ลูกก่อนกัน ใครจะมีน้ำยาหรือไม่มีน้ำยานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปติดตามกันว่า พี่หมูตุ๋นกับขนุนเนี่ยใครจะมีน้ำยาสามารถ ผลิตลูกได้ก่อนกันตรงนี้ครับ
เรามีความพร้อมยังไงบ้างฮะตอนนี้ที่จะรับเข้าไป
คือของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ยเรามีความพร้อมเรื่องสถานที่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปรับปรุง ในส่วนของที่ที่เขาจะไปปรับตัวกันไปจับคู่ นะครับ ไปเขาเรียกอะไรไปดูใจกันนะครับ แล้วเดี๋ยว ถ้าเขาจับคู่ได้เร็วที่สุดดูใจกันเร็วที่สุด ก็คงจะมีพิธีแต่งงานขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวการแต่งงานของหมูตุ๋นเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกท่านได้ติดตามด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ
อยากจะฝากอะไรถึง FC ไหมครับ
ก็ขอบคุณ FC นะครับที่มาจากกรุงเทพนะครับที่มาเป็น ร่วมในขบวนขันหมากนะครับ และ FC ที่อยู่ ทางออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นพี่เลี้ยงออนไลน์ด้วยอะไรด้วยนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้ทางหมูตุ๋นมาขอสาวในวันนี้ครับ
FC หมูกรอบมารอตั้งแต่10 โมงช้านิดนึงครับช้า
ใช่มารอ
ขอภาพนิ่งก่อนครับ
แล้วก็เป็น พี่ต้อยนะครับดูแลหมูเด้งนะครับที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ
ตอนนี้คนมีคู่เขาอิจฉา
อันนี้ประตูใหญ่
โอ้วันนี้นะครับผอ
แจกก่อนแจกก่อน
ได้ชมเกมผิดด้วยใช่
ไปหา
หมูตุ๋นครับซึ่งเป็นพี่ชายเขานะ
นะครับ
นะ
ขอวีโอขอ
ใช่
กระดุกกระดิกได้นะครับขอวีโอ
อย่างนั้น
เปิด
มาให้ครับ ขององค์การสวนสัตว์นะครับแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเรามีสวนสัตว์ทั้งหมด6แห่งด้วยกันกับ1โครงการนะครับไปทั่วโลกไอ้ดังทั่วจักรวาลถูกนะครับก็คืออย่างสวนสัตว์อุบลเราก็มีน้องการเชิญนะครับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเที่ยวสวนสัตว์โคราชหรือว่าจะไปเกาเขียวแต่เกาเขียวไม่ต้องไปนี่นะ เขารถติด
นะ 1 2 3 กดไลค์แป๊บ
อากาศหนาวโอเค เย็นเมื่อคืนพี่เบนบอกว่าเย็นจับใจเลย
ตรงไหนลูกยังไม่เห็นมันเด้งเลยนี่เริ่มเด้งแล้วเริ่มเด้งแล้ว โอ้โหนี่ดาดาเตรียมของขวัญด้วย ของรางวัลด้วยเขาเด้งกันเลยดูชอบชอบน้อง
จะชื่ออะไรดีนะครับ
ก็น่าจะเป็นก็เป็นขกอบ
จริงเหรอ